เล็กอ่ะ
อ่า
สงสัยคงไม่ได้เป็นหรอก
อืม อ้าวหวัดดีจ้าป้าน้อยนะจ้าเจอกันอีกแล้วจ้านี่ แอปเปิลวันนี้จะต้องมาสอยลงต้นแล้วถ้าไม่สอยนะทั้งร่วง ทั้งร่วงทั้งหนอนเนี่ยเริ่มสุกแล้วแดงแล้ว ต้นนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะแต่ก็อร่อย ต้นนี้จะอร่อยมากเนี่ย เออป้าน้อยจะมาถอยสอยแอปเปิล แล้วก็จะมาเก็บเออวัดวิหารเออ ลาเบลเลยนี่ดูต้นนี้อย่างดกนี่ลาเบลเลยเนี่ย ลูกใหญ่เนี่ย ยังดกเลยนะร่วง ตกเต็ม
เต็มไปหมดเลยแม่เอ้ย
นั่นนะดูร่วงดินนะ เป็นตะกร้าตะกร้าร่วงนะ อืมก็เลยจะต้องมาเก็บแล้ววันเนี้ย ดูแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลต้นนี้อร่อยมากเลยเนี่ยหวานกรอบ หวานกรอบเนื้อแน่นตึกเลยนะเนี่ย อืมจะเก็บ แล้วเดี๋ยวจะ ไปเก็บไอ้นี้อีกนิด เนี่ยดูมะเขือเทศเนี่ยเก็บมาทิ้งแล้วเนี่ยเป็นสองตะเข่งเลยเนี่ย ร่วงร่วงเยอะอืม ต้นหอมก็โตแล้ว ผักคะน้ากำลังขึ้น แตงโม แตงโมก็ต้นเริ่มแก่เริ่มตายแล้วเห็นแตะลูกอีโหนงตรงเน่ง นั่นลูกนั่นนั่นลูกนั่นนั่นลูกตรงนั้น <laughs> ลูกแตงโม <laughs> นั่นต้นถั่วลิสงนะ อันนี้ต้นนี้ แก่แล้วก็ร่วงเป็นอะไรเนี่ยนี่ร่วงหมดเลยเนี่ยแดงเต็มถนนนี่เนี่ย เนี่ย สงสัย ต้นมันฝนมันตกสี่อาทิตย์ สี่อาทิตย์เต็มเต็มฝนตกไม่หยุดไม่หย่อน เนี่ยแล้วก็พลาฝนหยุดฝนเพิ่งหยุดเมื่อ วันเนี้ย แล้วดูร่วงร่วงแล้วก็ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย มันไม่ลูกทั้งนั้นน่ะนะ มันจะร่วงทั้งหมดแต่มั่งเนี่ย นั่นนะดูลูกเนี่ย ลูกดกนั่นแหละอืม ลูกนะ ลูกดกลูกใบมันเยอะมันบังจ้ะ นี่กับคะน้าเนี่ยเพิ่งจะหว่าน แตงโมลูกอีนงตรงแน่ง ลูกใหญ่นะแตงโม อืมอันนี้ก็ต้นนั้น ต้นเออเขาเรียกอะไรต้นสตรอเบอรี่ อืมมันหมดหน้ามันละ ในนี้ก็มีต้นมะกรูด ต้นมะกรูดแล้วก็ต้นมันฝรั่งกำลังออกดอกต้นใหญ่เบ้อเลย อืมต้นมะกรูดอืม ก็ปลูกไปสารพัดอันนี้ต้นกึ่งช่าย ต้นกึ่งช่าย อืม ปล่อยให้ป้าลุนทำคนเดียวถ่ายรูปก่อน เนี่ยดูแอปเปิลต้นนี้เนี่ย ลูกบักใหญ่เลยนะ ลูกยังใหญ่นะ เต็มต้นเนี่ยดูลูกเขาเนี่ย ลูกใหญ่มากเนี่ย ลูกใหญ่ ต้นแอปเปิลต้นนี้ดกดกแล้วก็ลูกใหญ่มาก มันเป็นลูกสีนี้นะไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ผักคะน้ายังอยู่ ผักคะน้าเนี่ย แล้วก็นั่นผักชีผักชีก็เริ่มแก่แล้วโน่นถั่ว จะมาให้ดูมะเขือเทศต้นนี้ เนี่ยต้นที่ป้าน้อยบอกก็อยู่กับดินนะเนาะ ที่ป้าน้อยบอกอยู่กับดินแล้วมันเนี่ย นี่ดูเนี่ยมันแหลและขนาดไหนเนี่ย เนี่ย ลูกทั้งนั้นเนี่ย อืม อืม ป้าต้นนี้ดกจริงๆพี่เอ้ยเนี่ย ดกนะ ลูกทั้งนั้นเลยลูกมะเขือเทศ ต้นนี้จะอร่อยนะอย่างเงี้ยอร่อย นนใบกะเพราป้าน้อยต้นใบกะเพรา อืม นี่ต้นถั่วลิสง นี่ต้นผักชี อันนี้พริก พริก เด็กเต็มต้นนะนะ ดกเต็มต้นนะนะ อืมผักคะน้า อืม นะ ต้นลาไปเลยเมื่อวานนี้หลานมาเก็บไปก็ ไอ้ไอ้ตะเข่งนึง ก็ยังไม่ยุบเลยในตะเข่งนะ ระวังกอดไปทิ้งสองตะเข่งนั่นนะ มันดกเกิน แล้วก็หวานเจี๊ยบเลยนั่นน่ะ กินตะลูกเลย หวาน อ๋อท่านผู้ชมอ่ะ ถ่ายให้ดูแค่นี้น่ะ จ้ะ ดกลูกเบลอเลย ดกเต็มต้น ดกมาก ดกดก หวานเจี๊ยบเลยต้นลาไปเลย องุ่น พวงองุ่น อยู่ข้างในเต็มหมด พวงนงตรงเองเริ่มแก่แล้วจะสุกแล้ว องุ่น องุ่น พุ่มองุ่น จ้ะ โอเคท่านผู้ชมพี่น้องเนาะ ยังไงป้าน้อยก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ป้าน้อยด้วยนะจ้าหวัดดีจ้า